เวลาเท่านั้นจะก่อ
สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุดสิงห์คอร์ปอเรชั่น ตลอดเวลาที่เรามาเที่ยวกันที่นี่ คุณผู้ชมสังเกตเห็นสีหน้าของคุณศรีกรุงใช่ไหมครับ ว่าเขามีความสุขมากๆเลยนะครับ
แวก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 
เออผมเห็นเห็นความสามารถคุณวันนี้นะ
ทำไมครับ
คุณมีความสามารถคุยกับเป็ดรู้เรื่องอะ เนี่ยเป็ดยังเดินมากิน
แวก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  ในระหว่างที่เราสามารถประสบความสำเร็จ ถ้ามองกลับไปเคยเจอคนพิการคนอื่นๆที่ท้อแท้กับชีวิต หรือว่าคนที่เขาประสบปัญหาถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับ
เยอะแยะไหมอย่างเช่นคนคนหนึ่งที่ถูกรถชนแล้วตัดขาทิ้ง
อ่า
ผมก็บอกว่าเขาได้ค่าสินไหมจากประกันภัยได้ตั้งสามแสนกว่า
ครับ
เขาบอกเขาจะใช้เงินจบแล้วเขาฆ่าตัวตายเขาไม่อยากเป็นภาระคนอื่น ผมก็ไปเจอเขาขาคุณแค่ขาดข้างเดียว มือคุณยังมีอยู่อะสมองยังมีอยู่อะ ทำไมไปฆ่าตัวตายอายเขาอะ เขาก็มามุ่งมั่นทำอะทุกวันนี้ก็ยังขายประกันให้ให้ผมอยู่อะ
ฉัน ทุกระทมต้องตรมเท่าไร
มีหลายๆรายที่ผมช่วยเขาเยอะแยะไหมผมไปเจอรายการทีวีรายการหนึ่ง
ครับ
ที่เด็กมันเลยลง สื่อเขาไปให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาไม่จะเลี้ยงควาย
ครับ
เขาอยากจะหางานทำนั่นคือจุดประกายที่ผมจะน่าจะทำให้เขาออกมาทำงานได้เพราะเขาเป็นโปลิโอผมก็ไปหาเขาดิตอนนั้นมีผู้ผู้ใจดีเอาเงินไปให้เขาผมเสนอตัวว่าผมจะรับเด็กคนนี้มาทำงานอยู่กับผม
อืม
มาขายประกันรถยนต์
อืม
พ่อแม่ให้ไม่ให้มา
อ่า
พ่อแม่ให้ให้เอาเงินให้เขาเดี๋ยวเขาไปเขาไปดูแลเองว่าวิธีนั้นไม่ใช่วิธีที่ที่ผมจะให้ผมไม่ให้หลังจากนั้นปีหนึ่งเด็กโทรหาผมว่าเนี่ยเหมือนเดิมละคือไม่มีใครเอาเงินไปเขาละพ่อเขาก็ยังให้เขาเลี้ยงควายเหมือนเดิม
อ่า อืม
เขาอยากจะมาอยู่กับผมละว่างั้นไปเจรจาซะ คุณไปฝึกพิมพ์ดีดถ้าจ่ายเดือนพันกว่าบาทผมออกให้
อืม
หลังจากที่เรียนพิมพ์ดีดได้ประมาณสองสามเดือนเขาบอกเขาเขาเขาเป็นละ
พอใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นแล้วให้เขาทำอาชีพอะไร
คุณก็ต้องมาพิมพ์กรมธรรม์ผม
เขาก็เลยเริ่มมีอาชีพขึ้นมา
เริ่มมีอาชีพละ
และเรียนรู้วิธีการขาย
ถูกต้อง
อะไรที่ทำให้คุณศรีกรุงเลือกที่จะไม่บริจาคเงินทั้งที่สามารถบริจาคได้แล้วตัดสินใจอยากที่จะ
อะไรกัน ผมต้องการสอนคนตกปลาไม่ใช่กินปลามันง่ายเกินไปที่ผมเอาตังค์ให้ตังค์ให้เขาแล้วจบก็คือจบเขาก็ยังเหมือนเดิม
แต่ดูเหมือนคุณศรีกรุงนะ จะตกปลาเป็นแต่คุณศรีกรุงไม่กินปลา
<laughs> ผมตกปลาใหญ่ด้วย
อ่า เพราะคุณศรีกรุงบอกว่าคุณศรีกรุงหาเงินได้เยอะแยะแต่เงินกลับไม่ได้ใช้เลย
ก็ไม่ได้ใช้เที่ยวก็ไม่เที่ยว
เออ แล้วจะตกปลาไปทำไมถ้า ไม่กินปลา
เอาผมมีเงินผมอยากจะช่วยใครผมก็ฟักได้ทันทีอ่ะ
เออ
นะผมเห็นคนที่เออไม่มีรถเข็นคันหนึ่งหมื่นสองหมื่นก็ซื้อให้
อืม
บริจาคอะไรผมก็ผมก็กล้าให้อ่ะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย
อืม
ได้ได้ผมให้ลูกสาวดูแลลูกสาวให้เงินเดือนผมเดือนแสนกว่าบาทผมอย่างงี้ก็ใช้เดือนหนึ่งก็หมื่นสองหมื่นละ
ขออย่างเดียวเลยครับถ้าไม่มีใครเข็นรถให้บอกผม <laughs> เดี๋ยวผมจัดให้แต่ว่าต้องมีเงินเดือนให้ผมนะ
ใช้นิ้วโป้งดีกว่า
<laughs> อีกเรื่องหนึ่งที่ผมทราบมาว่าคุณศรีกรุงเนี่ยต่อสู้มาโดยตลอดนั่นก็คือสิทธิที่คนพิการควรจะได้รับจากสังคมเนี่ย
ถูกต้อง
นั่นเป็นสิ่งที่คุณศรีกรุงต่อสู้มาโดยตลอด
ต้องต้อง
คุณศรีกรุงทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับ
ก็ไปขอร้องให้หน่วยงานไหนก็แล้วแต่ ถนนควรจะมีรถที่เราคนพิการไปได้
ครับ
ตามห้างต่างๆเนี่ยนะไปขอร้องเขาว่ารถเราใช้สิทธิ์คนพิการจอดคุณอย่าจอดพื้นที่เราเถอะ
อืม อืม
เพราะเราลงรถลำบาก
ครับ
อ่าก็ไปขอ
และมีวิธีการเรียกร้องไหม
ก็ขอร้องถ้าไม่ได้ก็ต้องเอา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 กฎหมายเข้าเข้าเข้ามาเข้ามาเข้ามาบีบเราทำเราเอง
อันนี้คือตั้งขึ้นมาเองทำเอง
ตั้งมาเองถูกต้องทำเอง
เงินทุกอย่างก็มาจากเออ
ของเราเองหมด อ่า
ร่ำรวยชนะมาร อ่าร่ำรวย
<laughs>
มีลาภ เจริญสุข
อ่ะโอ้ย
เฮ้ย เด้งออกอ่ะ คุณศรีกรุงคิดว่าคุณศรีกรุงมีวันนี้ได้เพราะอะไรครับ
ส่วนหนึ่งนะผมผมน่าจะมีความอดทนผมรู้จักเอานำบัตรไปแจกคนที่เฝ้ารถให้มาใช้บริการกุญแจผมผมรู้จักคุยกับคนที่มีรถให้มา ให้มาให้มาใช้บริการประกันภัยรถยนต์ผมวิกฤตการณ์เมื่อปีสามห้า ห้าสิบหกบริษัทประกันภัยไม่รับงานเราทุกวันนี้บริษัทประกันภัย ต้องมารับงานเราละนั่นก็สิ่งที่พิสูจน์ละ เขาจะพูดอะไรต่างๆในที่ง่ายไม่ดีผลการเวลาพิสูจน์ออกมาละ ผมจะพูดประจำผมโชคดีที่พ่อแม่ผมจนถ้าเกิดพ่อแม่ผมรวยป่านนี้ผมก็คือคุณหนูดีๆที่ได้รับการดูแลอย่างดี พอผมอายุมากขึ้นแล้วใครจะดูแลผมล่ะผมกลายเป็นที่ช่วยตัวไม่ได้เพราะนั้นพ่อแม่ผมจนผมต้องดิ้นรนผมทำงานตั้งแต่จำความได้อายุเจ็ดแปดขวบผมก็ทำงานแล้วบางครั้งเราก็เจอคนที่อาจจะมองเราในแง่ไม่ดีนะไม่ไม่เป็นไรนะ สักวันหนึ่งก็ต้องเข้าใจเรา
ดวงอาทิตย์ ร้อนแรงแต่เข้าใจ
แต่ผมเชื่อเรื่องราวของคุณศรีกรุงในวันนี้เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กับคนอีกมหาศาลนะไม่ว่าคุณจะเป็นคนยากคนจน คุณจะเป็นคนสมประกอบแต่ว่ายังไม่สมหวังหรือแม้กระทั่งคุณเป็นคนพิการและคุณยังไม่ประสบความสำเร็จ
สู้ต่อไป
คุณศรีกรุงเป็นตัวแทนของทุกอย่าง
ก็ต้องบอกเขาสู้ต่อไป
แล้วไม่มีข้ออ้างให้ใครแม้แต่คนเดียวที่กำลังดูอยู่นะตอนนี้ว่าคุณจะไม่สามารถมีชีวิตแบบนี้ในวันนี้ได้
ไม่ยอมให้ใครตัดสิน แม้วันที่ล้มลง จะยิ้มสู้ไหวเพื่อใคร
หวังว่าเรื่องราวของคุณศรีกรุงจะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านมองอะไรให้ลึกมากขึ้นทุกอย่างมีทางออกอย่างแน่นอนนะครับ
เวลาเท่านั้นจะบอก
หมดเวลาของ Perspective แล้วครับคุณศรีกรุง
ขอบคุณมากครับที่โอกาส
แต่เรายังเรายังจะไปเที่ยวกันต่อได้ใช่ไหมครับ
ครับผม <laughs> ตอนนี้อยากกลับบ้านก่อน
อยากไปไหนครับ <laughs> ไปเรากลับบ้านกันไปแล้วครับสวัสดีครับ
โอเคโอเคสวัสดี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 
ครับสวัสดีครับ
การเป็นเกษตรกรของลุงไก่นั้นสิ่งที่ได้ก็คือความเป็นอิสระเพราะลุงไก่เป็นนายตัวเอง หนึ่งเม็ดก็ใส่ไปสองเม็ดไม่เอานะเออหนึ่งเม็ด
ทิ้งความเจริญความสะดวกสบายมาอยู่กับป่ากับเขา
งานเกษตรมันต้องเป็นงานที่มีเกียรติเราเห็นดินทำยังไงเราก็ต้องมานั่งคิดว่าโอ้ขุดดินนี้เป็นทองเนาะความยิ่งใหญ่นั้นอยู่ที่คำว่าพ่อหลวง
เพียงเพียงเพื่อเพียงพอ
และจะยิ้มสู้ไหวเพื่อใครสักคนที่รักและหวังดี หนึ่งชีวิตที่มีเวลาเท่านั้นจะบอก คำถาม ให้เวลาเท่านั้นพิสูจน์ หัวใจ เวลาเท่านั้นจะบอก